มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าของร้านหมูกระทะ แจงดราม่านะคะ หลังสาวโวย เจอเข็มในเนื้อหมูค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะ ได้โพสต์เรื่องราวภายหลังที่ได้ไปกินหมูกระทะกับเพื่อนที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง จนกระทั่งพบเศษเหล็กแท่งในเนื้อนะคะ อยู่ที่หมู โดยผู้โพสต์นั้นได้มีการระบุข้อความ ระหว่างการพูดคุยกัน ระหว่างผู้โพสต์กับเจ้าของร้านใจความว่า เซอร์ไพรส์เราตั้งแต่ครั้งแรกที่กินเลยหรือ เรื่องมีอยู่ว่าเราไปกินหมูกระทะที่ร้านหนึ่งใกล้มอ ตอนแรกก็เข้าไปปกติไม่มีอะไร ตักอาหารมากินปกติ ย่างหมูกันก็ปกติ นิวก็ย่างย่างอยู่คีบหมูมาให้ดู นิวบอกว่าดูดิ ดีนะไม่กินเข้าไป เราก็บอกว่าอะไรหรอ เหล็กหรือเปล่า ทุกคนในโต๊ะเริ่มหน้าเจือนๆนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่อะไร แต่พอดูไปดูมามันเหมือนกับเข็มฉีดยามากๆเลยค่ะ เราเองก็เลยลุก คีบหมูไปที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะ บอกว่าพี่คะมีเหล็กอยู่ในหมู เหมือนเข็มฉีดยาเลยอะ พนักงานตอบว่าน่าจะเป็นเข็มฉีดยา ดึงเข็มออกมาจากหมูค่ะ โทรหาพี่เจ้าของร้านแล้วบอกว่าลูกค้าเจอเข็มในหมู แล้วก็บอกว่าลูกค้าให้ไปนั่งรอที่โต๊ะก่อนได้นะคะ เจ้าของร้านเดินมาดูที่โต๊ะเรา เจ้าของร้านบอกว่าเจอเข็ม เจอเหล็กในเนื้อหมูใช่ไหม เราก็ตอบว่าใช่ค่ะ เจ้าของร้านบอกว่า อ๋อ ขอโทษที ดีแล้วที่บอก พี่จะได้ไปบอกคนที่ส่งหมู เพราะว่าพี่ต้องไปคุยกับเขาไง เราก็บอกว่า อ๋ออ๋อ แต่แบบนี้พี่คะ แท่งมันยาวมากเลยนะคะ อยู่ในเนื้อหมู แบบน้องเขาเกือบกินเข้าไปแล้ว ดีที่มันสะท้อนแสงพอดีค่ะ แบบว่ามันยาวมากเลยนะคะพี่ เจ้าของร้านบอกว่า อ๋ออ๋อ ดีแล้วที่บอก ขอโทษนะคะ พวกเราเองเริ่มกินกันไม่ลงแล้วนะคะ ไม่กล้ากิน อาหารที่ตักมาก็กินไม่หมด เช็คบิลแล้วกำลังจะเดินออกจากร้านค่ะ พนักงานวิ่งมาบอกว่าน้อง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 มาจ่ายค่าปรับค่ะ อาหารเหลือ เจ้าของร้านเองรีบเดินมาบอกว่าจ่ายค่าปรับด้วยนะคะ กินเหลือ แปดสิบบาทค่ะ พี่อีกคนบอกว่าโหพี่ แต่หนูเจอเข็มในหมูนะ ยังจะเก็บอีกหรอ เจ้าของร้านบอกว่าก็น้องกินเหลือไงคะ พี่ก็เลยบอกว่าโห พี่ลดไม่ได้เหรอคะ หนูเจอเข็มเลยนะ ซึ่งเจ้าของร้านบอกว่าอ่ะอ่ะลดให้คนละครึ่งก็ได้ ค่าปรับ แปดสิบ ตูนจ่ายไปหนึ่งร้อย เขาทอนมา สี่สิบ มันคนละครึ่งตรงไหน เรางงมาก หน้าเราเองเริ่มไปละ เริ่มรู้ตัว เจ้าของร้านก็บอกว่าอ่ะๆคิดห้าสิบก็ได้ พวกเราเดินหนีกันเลย อะไรของเขาวะ เข้าใจไม่ใช่ว่าความผิดของเขา เพราะว่าเขาก็รับหมูมาอีกที แต่คุณเป็นเจ้าของร้านนะ คุณก็ควรจะรับผิดชอบหน่อย เราเองกินไปแทงคอตายขึ้นมาจะทำยังไง จ่ายก็จ่ายราคาเต็ม ยังมีหน้ามาปรับ ใครจะกินลงเจอเข็มเสียบคาหมูขนาดนั้น ไม่อยากจะด่า ล่าสุดนะคะ ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่ร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นร้านหมูกระทะที่เป็นประเด็นดราม่าในสื่อสังคมโซเชียลอยู่ในขณะนี้นะคะ โดยจากการสอบถามถึงเรื่องราวดังกล่าว เจ้าของร้านหมูกระทะดังกล่าวได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ผู้สื่อข่าวฟังนะคะว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้น เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งมีกลุ่มของน้องผู้โพสต์ประมาณ แปด คนได้เข้ามารับประทานอาหาร เป็นหมูกระทะ ซึ่งทางร้านจะมีการเก็บเงินก่อนเข้ามารับประทานในร้านอยู่แล้วค่ะ ในขณะที่กลุ่มของน้องๆกำลังรับประทานกันอยู่ก็ได้มีการแจ้งทางร้านว่ามีเหล็กอยู่ในหมู โดยในขณะนั้นตนเองไม่ได้อยู่ที่ร้าน และพอตนเองกลับมาก็เดินไปที่โต๊ะของน้องและขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กับทางกลุ่มของน้องไปแล้ว ซึ่งคิดว่าจะจบไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วค่ะ แล้วกลุ่มของน้องก็ยังนั่งรับประทานต่ออยู่อีกประมาณครึ่งชั่วโมง จากนั้นกลุ่มของน้องๆก็ลุกเพื่อที่จะกลับบ้าน ซึ่งเด็กทางร้านก็ได้มีการแจ้งว่าน้องทานไม่หมดต้องมีค่าปรับค่ะ ซึ่งทางกลุ่มของน้องก็บอกว่าเจอเข็มในหมู ไม่ลดราคาให้เลยหรือ ซึ่งเราเองก็ไม่เคยรู้ และคิดถึงเรื่องที่ต้องรับผิดชอบในตรงนั้น เราเองก็เลยลดค่าปรับให้น้องไปค่ะ แต่ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นนะคะ เกิดมีโพสต์ถึงเรื่องราวต่างๆนานานะคะ จนเกิดเป็นประเด็นดราม่าเกิดขึ้น จากการที่ไปเก็บค่าปรับอาหารที่เหลือในวันนั้น จนตนเองได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากในตอนนี้ค่ะ เนื่องจากตนเองคิดว่าคงจบไปตั้งแต่การขอโทษแล้ว และในส่วนของการเก็บเงินค่าปรับนั้น ก็ไม่ได้ปรับมากมายและเป็นกฎของทางร้านนะคะ โดยขณะนี้ตนเองกับน้องทางผู้โพสต์นั้น ก็ได้มีการพูดและก็ทำความเข้าใจกันด้วยดีแล้วค่ะ โดยสำหรับเหตุการณ์ในวันนั้นก็คือ เกิดการเข้าใจผิดที่เป็นการผิดพลาดในการสื่อสารระหว่างตนเองกับกลุ่มของทางน้องเขาเท่านั้นนะคะ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ตนเองขอแจ้งว่าทางร้านไม่เคย หั่นหมูหรือว่าหั่นผักเอง ซึ่งทางร้านที่เขามาส่ง จะมาส่งทุกอย่างแบบสำเร็จรูปมาให้เลยค่ะ ทางนี้ต้องขอโทษต่อกลุ่มของน้องอีกครั้ง และจะเช็คดูทุกอย่างของทางร้านอย่างละเอียดพร้อมกับแจ้งให้ไปทางร้านหมูนะคะ ให้ตรวจสอบหมูอย่างละเอียดก่อนที่จะมาส่งทางร้านอย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ